ไปกันที่จังหวัดสงขลากันบ้างค่ะ โดยกกต.สงขลาค่ะ จัดประชุมชี้แจงการเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตย และการเลือกสมาชิกวุฒิสภาให้แก่ให้กับประชาชนค่ะ ภายใต้โครงการศูนย์ส่งเสริมพัฒนาประชาธิปไตย ที่โรงแรม บี พี Grand Tower อำเภอหาดใหญ่สงขลาค่ะ สำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งประจำจังหวัดสงขลาค่ะ จัดประชุมภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องในการเสริมสร้างความรู้ประชาธิปไตย และการเลือกสมาชิกวุฒิสภา ส่งเสริมเผยแพร่ความสำคัญของการสมัครเข้ารับการคัดเลือกสวผู้ที่เกี่ยวข้องกับกระบวนการเลือกสวสามารถนำไปปฏิบัติได้อย่างถูกต้อง และสร้างการมีส่วนร่วมในการเลือกสวในครั้งนี้ ตามบทบาทและภารกิจของแต่ละภาคส่วนค่ะ เนื่องจากวาระการดำรงตำแหน่งของสวชุดปัจจุบันจะสิ้นสุดลงในวันที่ สิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ทำให้กกต.ค่ะต้องจัดให้มีการเลือกสวชุดใหม่ สองร้อย คน การรับสมัครกำหนดให้เริ่มรับสมัครไม่เกิน สิบห้า วันค่ะ นับจากวันที่มีพระราชกฤษฎีกาให้มีการเลือกตั้งสว มีผลบังคับใช้กำหนดวันรับสมัครไม่น้อยกว่า ห้า วัน แต่ไม่เกิน เจ็ด วันค่ะ ต่อด้วยอีก ห้า วัน จะเป็นการประกาศรายชื่อผู้สมัคร และหลังจากปิดรับสมัครค่ะ ไม่เกิน ยี่สิบ วัน ต้องจัดให้มีการเลือกระดับอำเภออีก เจ็ด วัน และจัดให้มีการเลือกระดับจังหวัด และอีก สิบ วันนะคะ ก็ให้มีการเลือกระดับประเทศค่ะ
ค่ะทั้งนี้สำหรับที่สนใจสมัครสวนะคะต้องศึกษาและตรวจสอบคุณสมบัติรวมถึงลักษณะต้องห้ามในการสมัครให้ดีและสำรวจตัวเองค่ะว่ามีความรู้ความเชี่ยวชาญประสบการณ์อาชีพตามกลุ่มอาชีพใดเพราะว่ามีกลุ่มอาชีพ ยี่สิบ กลุ่มเพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาดในการสมัครให้ถูกกลุ่มและศึกษารูปแบบหลักเกณฑ์วิธีการและบทกำหนดโทษตามพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยการได้มาซึ่งสวซึ่งมีการออกระเบียบกกต.ว่าด้วยการเลือกตั้งสมาชิกวุฒิสภาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด แก้ไขรองรับออกมาแล้วค่ะ หากมีข้อสงสัยนะคะ สามารถสอบถามเพิ่มเติมได้ที่สำนักงานกกต.ประจำจังหวัด สายด่วนกกต.หนึ่งสี่สี่สี่ หรือแอปพลิเคชัน Smart Vote ค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังเสียงสัมภาษณ์พูดคุยกันถึงเรื่องนี้กันค่ะ
สมัครหรือว่ากระบวนการเลือกต่างๆเนี่ยก็จะเป็นหน้าที่ของทางอำเภอในการบริหารจัดการเริ่มตั้งแต่การไปรับใบสมัครก็ไปรับที่อำเภอ
อันนี้ข้อเก้าข้อเก้าข้อเก้านี่เป็นนำเรื่องเรื่องอะไรความผิดเกี่ยวกับ
แล้วก็การไปสมัครเนี่ยไปสมัครที่อำเภอและกระบวนการเลือกต่างๆเนี่ย
โดยประมาทมีความผิดลหุโทษ
จะรันกิจกรรมการเลือกเนี่ยผ่านทางอำเภอเกือบทั้งหมด
ในทางกฎหมายคำว่าลหุโทษ
การไปทำหน้าที่บทบาทหน้าที่ของสว
ไม่ได้อ่านคำพิพากษาท้ายคำพิพากษาศาลมีคำพิพากษาว่าท่านเป็นเจ้าสำนัก
มีความสำคัญไม่แพ้กับสส เพราะฉะนั้น ผมเชื่อว่าหลายๆคนที่มีความสนใจก็จะเข้ามาสู่กระบวนการเลือกสวในครั้งนี้
กฎหมายเนี่ยเข้าใจว่าเป็นแค่ผู้เล่น แล้วก็คำ